เว็บออนไลน์รักแท้มันหายากแต่ไม่ต้องห่วงมีบริษัทหนึ่งที่จะช่วยคุณได้ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Matchmaker เป็นตอนแรกจากซีรีส์ชุด Dimension 404 และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง เขาจะใช้วิธีไหนในการหาคู่แท้ให้กับเรา ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง อดัมหนุ่มโสดผู้ตามหาคนที่ใช่ก็กำลังมาออกเดทกับสาวผมทองหน้าตาดี แต่ดูเหมือนชีจะอารมณ์บ่จอย มาถึงก็ยิงคำถามใส่อดัมรัวๆว่าคุณทำงานอะไรมาจากไหนพักที่ใด อดัมก็ตอบกลับไปป้าปาปาบแต่พอเขาจะถามกลับ เธอกลับบอกไม่ต้องอยากรู้ขี้เกียจตอบเมื่อยปากอ้าวอีห่าพูดจาหน้าตบจริงเชียว อดัมก็บอกว่าเขาเข้าใจเธอนะ เขาก็เบื่อการมาเดทมาคุยประโยคซ้ำๆแบบนี้เหมือนกัน แต่เธอก็บอกมึงเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้ว พอแค่นี้ดีกว่าเธอก็ไล่ให้อดัมนั้นกลับไป จากนั้นอดัมกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เจอกับเกรก roommate ของเขา อดัมบ่นกับ roommate ว่ากูต้องแก่ตายไปคนเดียวแน่แล้วว่ะหาเมียนี่มันยากกว่าถูกหวยอีก อดัมบ่นให้ฟังว่าเขาไปออกเดทกับสาวมาก็หลายคน ชวนไปแดกกาแฟมันก็หลายคาเฟ่ แดกจนตากูจะแข็งเป็นต้ออยู่แล้วอีพ่อก็ยังหาเมียไม่ได้ ออกอาการคล้ายจะถอดใจ แต่ทันใดเกรกก็บอกว่าเนื้อคู่มึงมีแน่กูมั่นใจ แค่มึงยังไม่เจอก็รอเธออีกแป๊บ เกรกบอกว่าทำไมมึงไม่ลองเว็บออนไลน์ dating มั่งละวะ อาจจะ work ก็ได้ แต่อดัมก็บอกว่าเขาไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ มาเป็นคนกำหนดว่าคนที่ใช่ของเขานั้นเป็นใคร เขานั้นอยากเจอตัวเป็นๆเห็นแล้วมันของขึ้นดี ไอ้เกรกยังขายของบอกว่ามีสาวเป็นร้อยๆคน อยู่ในระยะห่าง2ไมล์นี้ ที่บังเอิญชอบวงดนตรีเดียวกับมึงด้วยนะเพื่อน อดัมก็ดูเหมือนจะเริ่มสนใจ บอกไหนมึงเอามาเบิ่งสิ เกรกก็แนะนำว่านี่มันคือแอปที่มีชื่อว่า Make a Match กูแอบไปสร้างโปรไฟล์ไว้ให้มึงเองนะขอโทษที กูแค่หวังดีอยากให้มึงได้สาว อดัมก็ถามว่ามึงทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้เพื่อนเวรเขาก็บอกว่าเมื่อคืนตอนกูเมา จากนั้นไอ้บักเกรกก็เปิดโฆษณาตัวแอปให้อดัมดู ว่าแอปนี้จะช่วยให้ you มีคู่แท้ และเหมือนว่าตามกันมาเกิดตั้งแต่ชาติปางก่อน อดัมก็ทำหน้าไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ทนดูจนจบ ว่าแล้วอดัมก็ลองกดปุ่มหาคู่ match ไม่นานนักสาวคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เธอมีชื่อว่าอาแมนดาที่ระบบบอกว่ามีค่าความเข้ากันถึง 100%นี่มัน perfect match ชัดๆ ตอนแรกอดัมก็จะไม่ยอมไปออกเดท แต่เก๊ก็เล้าหรือ และบอกว่ามึงไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ลองไปดูสักรอบจะเป็นอะไร คืนนั้นอดัมจึงนัดเจอกับเธอที่บาร์และดูเหมือนว่าเธอจะชอบแดกเบียร์ตัวเดียวกับเขาซะด้วย แถมเสื้อผ้าหน้าผมเธอก็ตรงใจตรงสเปค ยิ่งคุยก็ยิ่ง yes คนนี่แหละใช่เลย ทั้งคู่ก็คุยกันติดพันหลายชั่วโมง ดูเหมือนทั้งคู่จะชอบอะไรเหมือนกันหลายต่อหลายอย่าง เหมือนกันจนน่าประหลาดใจ และแล้วตอนนั้นเพลงหนึ่งก็ดังขึ้น อดัมก็บอกไอ้หยานี่มันเพลงโปรดของเขานี่หว่า ซึ่งอแมนดาก็บอกว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงโปรดเธอเหมือนกัน บรรยากาศเป็นใจทั้งคู่ก็บดขยี้ริมฝีปากกัน และดูเหมือนความรักของทั้งคู่ก็จะเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว 2 เดือนผ่านไปความหวานก็ไม่ได้ลดลงเลย อดัมมาบอกเกรกว่าอแมนดาคือคนที่ใช่ และเขาต้องการจะซื้อแหวนให้เธอสักวง แต่ไอ้เกรกก็บอกให้มันนั้นใจเย็นๆ ถ้าอยากคบกับเธอต่อแล้วล่ะก็ กูว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าเพื่อน อดัมก็งงเพราะตอนแรกๆมึงนี่แหละตัวดี ที่คอยมาเชียร์ให้เขาไปเจอกับเธอตั้งแต่แรก อดัมก็บอกว่ากูเข้าใจแล้วกูจะช้าลงอีกนิด แต่หนังตัดมามันก็มาบอกรักเธอ แต่แทนที่อแมนด้าจะดีใจ เธอกลับตกใจและทำหน้าเหวอเหมือนลืมใส่กางเกงใน อดัมพูดเหมือนว่าเขากำลังจะขอเธอแต่งงาน แต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่พร้อมจะจริงจังกับใครในตอนนี้ แถมยังไล่ให้อดัมนั้นกลับไปง่ายๆอีก แต่ดูเหมือนเฮียอดัมผู้มองโลกในแง่ดี ก็อยากจะขอโอกาสกับเธออีกครั้ง แต่อีอแมนด้าก็ยืนยันเสียงแข็งให้เขาออกไปจากห้องเธอ แต่อีลูกช่างตื้ออย่างอดัมก็ยังไม่ยอม เธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเปิดแอปเข้าไปกดปุ่ม unmatch ทันใดนั้นก็มีบอดี้การ์ดตัวบักควายบุกเข้ามาในห้อง มาจับตัวเขาออกไป อดัมกำลังจะถูกพาขึ้นรถ แต่ตอนนั้นเขาก็ดิ้นสู้ฟัดจนเขาหลุดออกมาได้ และวิ่งหนีกลับไปที่บ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือจากไอ้เกรกเพื่อนซี้ แต่อย่างที่เขาบอกกันคนไกลตัวนี่แหละร้ายที่สุด พออดัมบอกว่าเขานั้นโดนเธอทิ้งแล้ว เกรกก็บอกว่าโถเอ้ยเพื่อนรัก กูเตือนมึงแล้วว่าอย่ารีบร้อน ไม่เป็นไรมามาให้กูกอดที แต่แล้วทันใดนั้นเอง ไอ้บักเก๊ก็คว้าปืนยาสลบมากดใส่ตรงคอรอหมดหลอดแบบนี้อดัมก็วูบไปเลยฟื้นขึ้นมาอีกทีเขาก็ถูกจับไว้ พร้อมกับอีสาวหน้าตาคุ้นๆเหมือนคนที่กูเคยไปออกเดทด้วย ตื่นมากูก็ยังงงๆมึงก็ยิงคำถามใส่กูรัวๆเหมือนเดิม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาครั้งล่าสุด อดัมก็บอกว่าช้าก่อนอีจอมยุทธลิ้นรัวอีเจ๊มึงเป็นใคร เจ๊ก็บอกมึงนั่นแหละไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือไง นี่เรากำลังเก็บผลงานหลังปฏิบัติการเสร็จอยู่ เธอก็เลยเปิดคลิปวิดีโอให้มันดู มึงจะได้รู้ว่ามึงเป็นอะไร แท้จริงแล้วอดัมถูกสร้างขึ้นในห้องแลบแห่งนี้ ด้วยเทคโนโลยีโคลนนิ่งคล้ายๆการเลี้ยงตัวอ่อน โดยที่ยีนของอดัมนั้นถูกตัดต่อเติมแต่งให้ตรงกับความต้องการของสาวที่มาขอใช้บริการ ในที่นี้ก็คืออแมนด้านั่นเอง อดัมก็งงเป็นไก่ตาแตก แต่ถึงแม้จะถูกสร้างมาจากห้องแลบแต่ความรักก็ไม่ได้ชนะไปทุกสิ่ง ผลงานที่ถูกตีกลับมาอย่างอดัมจะไม่สูญเปล่า เพราะพวกเขาจะได้อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ มีอาหารเครื่องดื่มบริการอย่างดีไม่ต้องกลัวลำบาก อดัมก็บอกว่ากูไม่ต้องการนะครับ กูอยากกลับบ้าน แต่ไอ้ founder ก็บอกทำใจซะเถอะมึง ตอนนี้ที่นี่ก็คือบ้านของคุณ ไม่มีที่ให้คุณกลับไปอีกแล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะไปจากที่นี่จริง ๆ แล้วล่ะก็ ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือ ขอเป็นอาสาสมัครในการย่อยสลายตัวเองรีไซเคิลเพื่อเตรียมพร้อมเป็นวัตถุดิบให้กับตัวอ่อนรุ่นต่อไป เรียกอีกอย่างว่าขอลาตายกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นั่นเอง ตอนนี้อดัมก็เข้าใจแล้วว่า ความทรงจำทั้งหมดของเขานั้นถูกสร้างขึ้น น้องเบกกี้จอมเหวี่ยงก็พาอดัมไปยังห้องนอน และเมื่อเขาเข้าไปก็ต้องตกใจเข้าไปอีก เมื่อได้รู้ว่าก่อนหน้าเขามีอดัมอีก 4 รุ่น ถูกทิ้งมาอยู่ที่นี่ ทั้งอดัม1อดัม2อดัม3อดัม4อดัมคนอื่นๆก็ถามว่าตอนนี้อแมนด้าเป็นยังไงบ้าง แต่พูดไปก็เหมือนจะเศร้าเล่าไปน้ำตาก็เหมือนจะไหล ไม่พูดดีกว่าทำใจไม่ได้ หลังจากนั้นชีวิตของอดัม5ก็เปลี่ยนไป กินแต่อาหารเหลวสีเหมือนจอมมารบู ที่อีโรงงานนรกนี้เตรียมไว้ให้ อาศัยอยู่กับพวกที่ถูกทิ้งอีกมากมาย ได้แต่เฝ้ามองไออดัม number 6กำลังฟักตัวรอวันออกไปเจอโลกภายนอก เขามีชีวิตเศ ซ้ำๆแบบนี้วนไปจนไม่รู้วันรู้เดือนทำงานแทบตายเจ้านายได้หน้าอันนี้ไม่เกี่ยวแต่อยากพูดจนอดัมเบอร์ 6 นั้นใกล้จะเสร็จสมบูรณ์วันนั้นอดัมเหมือนมีแผนการอะไรบางอย่างเขาแกล้งไปเดินชนอีเบกกี้เธอก็ถามว่ามึงเบอร์อะไรทำไมตาถั่วจังเขาก็บอกว่าเขาเบอร์ 5 ประหยัดไฟครับอดัมนั้นแอบขโมยบัตรพนักงานของเธอมาเพื่อแอบเข้าไปในห้องฐานข้อมูลและแอบไปดูข้อมูลอัปเดตของอดัมเวอร์ชั่น 6 วันต่อมาอดัมรุ่นเก่าๆก็งงว่าอดัม 5 มันเป็นอะไรของมันเอาแต่ร้องโอดครวญนอนอยู่ใต้ผ้าห่มหนังตัดมาเราก็จะเห็นว่าอดัม 6 นั้นก็ออกสู่โลกภายนอกเรียบร้อยกำลังนั่งสัมภาษณ์กับอีน้องเบกกี้เหมือนเดิมคอมที่อ่านมาก็ดูเหมือนจะตรงกับสิ่งที่มันพูดทั้งอาชีพฐานะที่อยู่ไลฟ์สไตล์ที่ต่างออกไปจากอดัมตัวอื่นมากมายเบกกี้ก็ประเมินแล้วว่าอดัมตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้แต่พอหนังตัดกลับไปที่โรงงานเราก็จะเห็นว่าอีอดัมตัวที่นอนอยู่บนเตียงนั้นไม่ใช่อดัมเบอร์ 5 แต่เป็นอีเบอร์ 6 ที่ตัวยังเป็นวุ้นอยู่เลยอีห่าตัดกลับมาอีเบอร์ 5 ก็เริ่มพูดจาแปลกๆจนเบกกี้จำได้ว่ามีแต่มึงนี่แหละที่ชอบพูดจาแบบนี้เธอก็รีบสั่งรหัสแดงให้ทีมรักษาความปลอดภัยเข้ามาจับตัวเขาสุดท้ายอดัมก็หนีไม่รอดโดนอีเพื่อนเกรกยิงเข้าที่คอล่อหมดหลอดสลบไปอีกเหมือนเดิมเขาถูกจับตัวกลับมาและได้พบกับไอ้ฟาวเดอร์ตัวเป็นๆมันก็บอกว่ามันประทับใจในตัวอดัมจริงเพราะพวกร่างโคลนคนอื่นๆไม่เคยมีความคิดนอกกรอบมีจินตนาการในการหลบหนีขนาดนี้มาก่อนเลยไอ้อดัมก็บอกว่าอย่างมึงจะไม่เข้าใจอะไรเลิกงานแล้วก็ออกไปหาความสุขกับคนรักที่บ้านแต่ไอ้ฟาวเดอร์ก็บอกว่าฉันเข้าใจเพราะจริงๆแล้วไอ้ฟาวเดอร์มันก็เสียคนรักไปเมื่อตอนสุดที่รักของมันตายมันจึงรู้ว่ารักแท้นั้นหายากเพียงใดเขาที่อยู่ในโลกนี้อย่างโดดเดี่ยวเขาจึงอยากสร้างโรงงานนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างรักแท้ให้กับทุกคนถ้านายรักเธอจริงนายต้องเสียสละตัวเองเข้าโปรแกรมรีไซเคิลไปซะต่อมาอดัมก็กำลังจะเดินเข้าไปในโดมเพื่อรีไซเคิลตัวเองเป็นปุ๋ยหมักแต่แล้วตอนนั้นเองเขาก็ได้พบกับไอ้เกรกอีกครั้งที่ดูเหมือนจะมาบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเขาคิดว่าไอ้อดัมเบอร์ 5 ตัวนี้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่เขาเคยมีแต่ก่อนที่อดัมจะเดินเข้าไปในเครื่องไอ้เก๋ก็ยิงยาสลบใส่เขาซึ่งดูเหมือนมันจะทำโดยพลการเขาเอาตัวของอดัมมาที่ห้องฐานข้อมูลและเปิดคลิปวิดีโอของอแมนด้าให้เขาดูเธอเล่าถึงความสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายของเธอและเธอได้บอกว่าเธอต้องทนทุกข์กับการโดนนอกใจจนได้มาขอใช้บริการเธอไม่ต้องการอะไรนอกจากคนที่รักเธออย่างจริงใจซึ่งดูเหมือนสิ่งที่เธอตามหานั้นจะมีอยู่ในตัวอดัมคนนี้หมดแล้วอดัมจึงเปลี่ยนใจไม่รีไซเคิลแล้วก็ได้วันนั้นขณะที่ทุกคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เพลงโปรดของอดัมก็ดังขึ้นตอนนั้นอดัมเบอร์ 5 ก็นึกได้ว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้มีใครรักแต่แค่เราได้มอบความรักไปแล้วนั่นแหละคือตัวตนและคุณค่าของเราเราไม่ควรจะถูกทิ้งอยู่ที่นี่เขาเริ่มปลุกระดมคนอื่นๆพวกกาดก็เข้ามาจัดการเขาแต่ดูเหมือนมันจะสายไปแล้วสิ่งที่อดัมพูดได้ไปปลุกใจทุกคนให้ลุกขึ้นสู้พวกคนที่ถูกทิ้งก็ลุกขึ้นหยิบช้อนส้อมถาดอาหารต่อสู้กับโล่และกระบองแต่ด้วยจำนวนที่เยอะกว่าก็ทำให้พวกกาดนั้นสู้ไม่ได้ไอ้ฟาวเดอร์ก็พยายามสั่งการจะฉุกเฉินแค่ไหน แต่ก็ไม่มีใครหยุดคนที่ถูกทิ้งได้ พวกเขาบุกไปทุกส่วนของโรงงาน จนสุดท้ายก็ไปจับตัวไอ้ฟาวเดอร์มาได้ ส่วนอีเบกกี้อีน้องจอมเหวี่ยงก็โทรไปสมัครงานใหม่อย่างไวเลยนะอีเวนพวกคนที่ถูกทิ้งก็เอาอีตัวฟาวเดอร์มาใส่ในตู้รีไซเคิลและก็ดูมันถูกย่อยสลายบูมกลายเป็นโกโก้ครันช์จากนั้นพวกเขาก็ออกไปใช้ชีวิตอย่างอิสระ 2 เดือนต่อมาอดัมก็ออกไปยังร้านขายแผ่นเสียง และได้เจอกับอแมนดาโดยบังเอิญทั้งคู่ก็อึกอึกอักอักก็พูดคุยแลกเปลี่ยนอัปเดตชีวิตกันเล็กน้อย ก่อนจากกันอแมนดายังบอกอีกว่า เธอหวังว่าจะได้เจอกับเขาอีกครั้ง ดูเหมือนว่าถ่านไฟเก่านั้นรอวันขึ้นมาลุกโชนอีกครั้งแล้ว ตอนนี้อดัมและอดัมคนอื่นๆ ก็รวมตัวกันตั้งวงดนตรีขึ้นมา โดยมีชื่อว่าวงอดัมและอดัมคือทั้งวงนั้นมีแต่ตัวมันและร่างโคลนคนอื่นๆ และเรื่องราวของอดัมก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ตอนนี้ แนวนี้ชอบกันบ้างหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ อย่างที่เห็นนะครับว่าคุณค่าของเรานั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าไปรักใครแล้วเขาจะรักตอบหรือไม่ ถึงแม้จะถูกสร้างมาให้ตรงสเปคเพียงใด ก็ใช่ว่าเธอจะรัก ดังนั้นคุณค่าของคนเรานั้น อยู่ที่เราเป็นคนกำหนดมันเอง อย่าให้ใครมาทำลายความมั่นใจและลดคุณค่าของตัวเรา ด้วยคำพูดและการกระทำที่ไม่หวังดีสำหรับตอน Matchmaker ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.6 คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเด็กกันตาตานี่ทำให้แต่ไม่แก่ได้ไกอารมณ์ในหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าการดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการาเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา